เอ็มไม่มีอ่ะ เอ็ม
สวัสดีครับอยู่กับผมตั้มดินซิ่ง วันนี้เรามาดูเท่าแก่น้อย
นั่นแหละ
เท่าแก่น้อยเติมน้ำมัน
นั่นอะไรนะ ไอ้พวก
เท่าแก่น้อยเติมน้ำมันแล้วเราก็จะมาดูอาการแท็กเตอร์ ที่หลังจากทำคลัตช์เสร็จ เป็นไง ลุงชินเป็นไง แรงดี
ถ้าจะมีฝีมือได้แค่นี้ไงวะเฮ้ย
ฮะ
ดึงสลบ
ฮะ
ถ้ามีฝีมือได้แค่นี้ดึงสลบอ่ะ
เป็นไงแรงแรงดีไหมเหมือนเดิมป่ะ
เรียบร้อยแล้วเด้งเด้งหน้าเด้งหลังเลย
เด้งหน้าเด้งหลังเลยไง โอ้นี่ครับสปริง สปริงสปริงรุ่นใหม่ ก็งาน จะเก็บงานกันครับ
ได้ไงมันจะผ่านไม่ได้ ตรงนี้ยังไงถึงไม่ผ่านแล้ว
ไอ้ประตูหลังไม่ปิดเดี๋ยวเดี๋ยวหล่นหมดเดี๋ยวเขาดูนะ
ดึงจะลดอย่างงูเลี้ยวเลย
<laughs> ใครใครใครดึง
ท่านสุชาติดึงสลบอย่างงูเลื้อยเลย
<laughs> ถังหนึ่งนี่แกลลอนหนึ่งพอไหมวันวันหนึ่งอ่ะ
พอครับ
พอ แล้วก็แกลลอนหนึ่งก็ประมาณสิบแปดลิตรนะครับนี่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 ครับมีบอกอยู่ครับแปด
ถ้าคนไม่ดีดพอถ้าคนดีด
ถ้าคนถ้าคนดีดไม่พอ
ไม่พอ
ดีดอะไรครับดีดไม้ดีดมือหรืออะไร
ติดนิ้ว
เออดีดนิ้ว
เดี๋ยวอย่าทำทางนี้ก่อนนะ
ไหน
ทำทาง
เออเดี๋ยวเนี่ยตรงเนี้ยทำทำทางก่อนโอ้โห
อ่าแล้วเดี๋ยวฝนตกฝนตกตกเลยนะ
ไม่ไหว
ฝนตกดูไม่จืดเลย
ไอ้แหนบผมหักแม่งก็ตรงนี้แหละแถวแถวนี้แหละ
มันดึงจะลบมันไม่เก่าก่อน พอเกาให้เสร็จแล้วปุ๊บเกาให้ตรงแล้วคนนี้ก็รีดรีดแน่นเลยไอ้เหี้ยโอ้โหมันรีดแน่นเลย รีดใจแท้แท้ ที่มืออย่างนี้ฮะกินในกรุงเทพไม่ได้หรอก ไม่มีใครเขาเอา
นี่ครับมาดูลุงชินบ่นการทำ slope ทำ slope slope ขอบครับ
โอ้นั่นนายกรุงเทพไม่ผ่านหรอก รถงานหมู่บ้านอ่ะ จบเลย ดึง ดึงกันอยู่เนี่ยแหละ
<laughs> มาแล้วครับกองทัพมด คลิปนี้ก็จบไว้กับ ลุงชิน เติมน้ำมันสองถังครับดูด้วยครับจะดันได้กี่วันลุงชิน
ต้องทำกันสองวัน
สองวันเขาบอกสองวันวันละถัง
แล้วแต่
แล้วแต่คน ทนดีดไม่ดีด <laughs>
แล้วแต่ว่ารถวิ่งเยอะวิ่งน้อย ที่ลงง่ายลงยากถ้าลงยากก็ได้อยู่สองวันนะถ้าลงง่ายๆก็หลายวันหน่อย ลงกองได้ไม่ต้องทำอะไรเนี่ยได้สองสามวันสี่วัน โอ้ยไม่ได้แค่สองวันเนี่ย ได้แค่ครึ่งพัน โอ้ยมันแทบหมดเลย
จบ คลิปด้วยสปริงคาร์ด ของลุงชิน โมดิฟายเองครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมมีอะไรมาให้ ชมกันอีก <coughs> ลา